สวัสดีครับเพื่อนๆกลับไปเจอกันกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ ก็จะมารีวิวตัว Accessory นะครับที่ผมติดเข้าไปกับตัว Niu เอ็ม คิว ไอ จี ที evo นะครับ ตัวนี้เป็น Smartphone Holder ของแบรนด์ niu เลยนะนี่โลโก้ niu ชัดเจนนะครับ จริงๆ เพื่อนๆอาจจะได้เห็น ตอนที่ผมไปรับรถแล้วก็ติดตั้งไปแล้วนะครับ ในแพ็กเกจเนี่ยเขาก็จะให้ ตัวแผ่นอันนี้มาอีกแผ่นหนึ่งเผื่อแบบว่าเราใช้ไปแล้วมันเสื่อมมันลอกอะไรเงี้ยนะ อันนี้ให้มาอีกแผ่นหนึ่งให้แปะนะครับ หรือ ผมเข้าใจว่าบางทีเนี่ยสมาร์ทโฟนบางคนมันบางใช่ไหมไม่ได้ใส่เคสหนาเนี่ย ก็อาจจะต้องแปะเพิ่มเพื่อให้เกิดความหนาจะได้กระชับนะครับในการใช้งาน ก็น่าจะมีคำถามจากเพื่อนๆหลายคนว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ผมให้ดูก่อนแล้วกัน สิ่งแรกที่ทำได้ก็คือมันจะมีน็อตด้านหลังที่ใช้ในการปรับ เราหมุนแล้วเราก็ปรับได้ว่าเราอยากให้โทรศัพท์เป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้ง นะครับ ง่ายๆ ไม่ยากเลย อันนี้นะปรับได้สบายๆเลยอย่างนี้เลยเห็นไหม อยู่ที่เราเลย จะปรับมุมไหน มันมีน็อตข้างหลังให้ปรับนะครับ ผม insert รูปให้ดูแล้วกันนะ ว่ามันปรับยังไงนะ ทีนี้คำถามคือแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแล้วมันจะมันจะยึดโทรศัพท์ได้มากแค่ไหนนะ ก็จะมีตัวสไลด์ด้านหลังให้หมุน แล้วเราก็ยืดได้ครับว่ามันจะกว้างแค่ไหน อ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมขยับขึ้นไปให้ดูอีกหน่อย อ่าประมาณนี้นะ ทีนี้มันกว้างได้แค่ไหนอ่ามาดูกันครับ ผมใช้ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ อยู่ตอนนี้พร้อมกับใส่เคสของ Ringke เข้าไปนะครับนี่ ใหญ่ไหมก็ต้องบอกว่า สิบสาม Pro Max นี่ก็ไม่ได้เล็กนะ กับใส่เคสของตัว Ringke เข้าไป ซึ่ง Ringke อาจจะไม่ได้หนามากนะครับ มันจะมีเคสที่หนากว่านี้อย่างผมเคยใช้ Element Case นั้นคือหนามากใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับ เนี่ยผมใส่ให้ดู ยึดเข้าไปกับตัวที่ยึดนะครับ แล้วก็ บิดล็อกเนี่ยมันจะมีตัวยึด holder ตรงนี้สี่จุด แล้วก็หมุนล็อกไป นะครับเนี่ยหมุนล็อกเข้าไปเรียบร้อย งั้นถ้าถามว่ายึด iPhone สิบสาม Pro Max ใส่เคสได้ไหม ได้ครับ ยู เอ จี แบบที่ทั่วไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ยึดได้เหมือนกัน ทีนี้ มันก็มีอีก เพราะเดี๋ยวนี้หน้าจอ Android เนี่ยบอกเลยว่ามันใหญ่มากนะ อย่างตอนที่ผมใช้อีกตัวนึงเป็นของ Android นะ ที่เพื่อนๆเห็นประจำอ่ะ เวลาที่ผมยึดตัว จี พี เอส อ่ะ ผมก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อ Infinix Note สิบเอ็ด เอส นะครับ ถือว่าเป็นจอโทรศัพท์ที่ใหญ่มาก หกจุดเก้า นิ้ว ใหญ่มากนะ ผมบอกก่อนนะ ใหญ่นี่คืออะไร ใหญ่ยาว เคสที่ผมใส่เป็นเคสจีนนะ มันไม่ได้หนามากนะ แต่ก็มีออกแอบมีสันมีขอบนะครับ ถามว่าใส่ได้ไหมกับตัว smartphone holder ของ niu ผมบอกเลยนะ ถ้าไม่ยัดไม่ได้นะ เห็นไหม มันติดนะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะทำยังไง ก็ต้องแบะกันนิดนึงอ่ะ ผมแบะฝั่งนี้ เพื่อจะยัด อย่าถามว่ายึดได้ไหมได้แล้วก็ล็อกไปซึ่งแทบจะเรียกว่าไม่ต้องล็อกเลยด้วยนะเพราะว่ามันแน่นมาก แต่ถามว่าได้ไหมได้ครับได้ ได้เลย นะครับกับราคา หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทถามว่าคุ้มไหมผมบอกก่อนบางคนอาจจะบอกเอ้ยไม่ work หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทไปซื้อ อของไอ้นี่ดีกว่าของ Motowolf อะไรอย่างเงี้ยอาจจะถูกกว่าอย่างเงี้ยแต่ผมบอกก่อนเลยว่า นึกภาพตามนะ Motowolf มันจะเป็นขายึดธรรมดาเดี๋ยวผม insert รูปไปดูก็ได้ไม่ insert ดีกว่าเดี๋ยวมีประเด็นอีก <laughs> ใส่เข้าไปเนี่ยเวลาเรายึดโทรศัพท์เข้าไปเนี่ยมันจะยึดแค่มุมเดียวงั้นเวลาถ้าเรายึดเข้าไปแบบเนี้ยแล้วเราบิดให้มันแน่นไม่แน่นไม่แน่นพอเวลารถกระเทือนเนี่ยมันเด้งแล้วหลุดออกไปเลยนะ โทรศัพท์หลุดไปเลยนะถามว่าจะคุ้มเหรอ ถูกป่ะแล้ว Motowolf นี่ของปลอมเยอะมากเลยนะใครที่ซื้อถูกๆมาระวังให้ดีนะครับเหล็กหักนี่ซวยนะ นะครับแต่ของ niu ไม่ใช่ niu ยึดส่วนส่วนท้ายกับส่วนบนล็อกไปเลย นะครับทีนี้ Motowolf เนี่ยไอตอนที่ยึดเนี่ยถ้าเราบอกว่าเรายึดแค่นี้ใช่ไหมบางคนก็เลยไขให้แน่นเหมือนผมผมก็ไขแน่นการไขแน่นคือการบีบ บีบโทรศัพท์ให้แน่นขึ้นเพราะฉะนั้นบีบโทรศัพท์ให้แน่นขึ้นเกิดอะไรครับ การเค้นแรงของตัวจับที่บีบที่หน้าจอโอกาสที่จะทำให้จอ crack หรือว่าจอแตกเกิดขึ้นได้นะครับ เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะผมว่าไม่คุ้มเสี่ยงนะแต่ niu นี่ มาอีกแล้วเครื่องบิน <laughs> niu ใช้วิธีการยึดหัวท้าย ใช้ยึดหัวและท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไขแน่นมาก เครื่องไม่มีทางหลุดแน่นอนแน่นๆเลยกระเทือนยังไงก็ไม่หลุด จะเด้งออกมาข้างหน้าได้ไหมก็ไม่ได้เพราะมีประกับล็อกไว้ทั้งข้างหน้า นะทั้งข้างบนซ้ายบนขวาเนี่ยล่างซ้ายล่างขวายึดหมดแน่นไม่ต้องหมุนแน่นมากก็ได้ก็สบาย เห็นไหม เราออกก็ง่ายบิด แล้วก็ออกเวลาใส่ก็นี่เลยแค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรที่มันจะยุ่งยากเลย ไขแป๊บเดียวเอาออกได้แล้วเนี่ยเสร็จแล้ว อยู่แล้วแล้วก็ปรับมุมได้บางคนอาจจะดู จี พี เอส ลักษณะแบบมุมนอนอย่างนี้ก็ได้หรืออาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วจะทำอะไรอ่ะอาจจะอัดกล้องไปด้วยไหมก็ไม่รู้ก็ทำได้เหมือนกัน นะครับเนี่ยครบเลยเห็นนะ ไม่อยู่ที่เราเลยเราก็ปรับ นะครับก็ได้เลยตามสไตล์เดี๋ยวผมถอดให้ดูก็ได้ จะได้เห็นภาพว่าเออมันเป็นยังไง ชุดยึดจะเป็นเหล็กชุดหนึ่งต่อเข้าไปกับตัวที่ที่จับกระจกนะครับแล้วก็จะมีน็อต ตรงนี้ร้อยเข้าไปนี่เป็นเบ้า เห็นไหมเป็นเบ้านะเนี่ยเป็นเบ้านะ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวไขเข้าไปอีกทีหนึ่งมีโลโก้ niu ชัดเจนเห็นไหมตัวนี้เป็นตัวปล่อย ขันแน่นขันเข้าตรงนี้เลยนะครับเอาออกก็แค่นี้นี่หน้าตาประมาณนี้ เห็นไหม แค่นี้เอง โลโก้ niu เลยนะ ชัดเจน ก็ ถ้ากลัวหายก็ <laughs> ถอดออกแล้วเก็บเหลือไว้แค่นี้ นะประมาณนั้นซึ่งผมคิดว่าผมก็คงทำนะ <laughs> เพราะไม่งั้นนะ ใครรู้ราคาแซงไปเด้ โหจบเลย ราคา พันสามร้อย กว่าบาทหายวับไปกับตานะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ฝากเพื่อนๆมาแล้วกันนะ ถ้าสนใจก็ไปติดต่อได้ที่ Niu Thailand นะครับ วิภาวดี ยี่สิบสอง นะครับ เอ่อ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถือว่าคุ้มถ้าถามผมนะครับ มือถืออะไรที่เราจะมายึดกับตัวมอไซค์เนี่ย เอาแบบที่มันชัวร์ๆในการยึดดีกว่า ตกหล่นร่วงไปเนี่ยไม่คุ้มที่เราจะมานั่งเขียมนะครับ ฝากไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงเหมือนเดิมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการเด็ดคลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ สวัสดีครับ